สวัสดีจ้ามื้อนี้มาพบมาพ้อกับแม่ไก่พาแซ่บอีกแล้วเด้อจ้ะพี่น้องมื้อนี้ไก่พามากิน ซุปมะเขือจ้าแม่ไก่พาแซ่บพามาแซ่บซุปมะเขือพี่น้อง โอ้ยมีปลาขี้โกพร้อม เขือเทศราชินี <coughs> มามาจ้าข้าวเหนียวฮ้อนๆ ว้าว เพียง สดก่อน กินอีหยังต้องสดพี่น้อง เพราะว่าฮ้อนๆอยู่นี่เนี่ยจ้ะ ผักมาเป็นสวน ข้าวก็ฮ้อนหยังก็ฮ้อน เฮ็ดแล้วใหม่ๆ ปลานักเลง ปิ้ง ลืมแบบพริกหน่วยมันเนาะ แซ่บ อย่าใบบัวบกไก่ <coughs> แก้ช้ำใน <laughs> แก้อกหัก อหย่าง ติด โอ้ไข่ต้ม พี่น้อง ไก่บ่อบอัน <coughs> แห้งพี่น้องเพราะว่าแห้งแล้วมันขม มะเขือไอ้นั่นมะเขืออยู่นี่แหละพี่น้องมะเขือ ม่วงๆอ่ะ ใบบัวบกเหลืองแต่เหมือน ตำตีนไก่พี่น้อง ผักชี แซ่บอาหารบ้านๆ หิวข้าว ระบาดไป ควันกุ๊บเลยพี่น้องไอ้ขนาดเปิดไอ้ <coughs> ที่ดูดอากาศเด้ ขัวพริก <laughs> ขัวพริกกับอบอันมะเขือ ควันกุ๊บบานเลย แขนเสียนี่ก็เที่ยวแต่สิหล่น มื้อนี้แดดออกจ้ะทุกคน หิมะไม่ตก แดดออก แต่ว่าอากาศ-5 องศา อากาศหนาว แดดออกแต่ว่าอากาศหนาว กินข้าวคำใหญ่แท้เป็นตาอัน <coughs> ย่าเห็นบ่เป็นตาไปเป็นลูกไผ่พี่น้อง <laughs> โอ้ ซุปสองหน่วยบักใหญ่เลยเด้อพี่น้อง เนี่ย ซุปหน่วยเดียวย่านบ่อิ่มหน่วยบักใหญ่เลย เขือม่วงบ่แม่นบักเขือบ้านเฮาดอกอันนี้ กินมันแซ่บๆแล้ว อันนี้ล้างแล้วเด้อพี่น้อง แต่ว่าไก่หั่นเอามาใส่กล่องไอ้ไว้คือเก่า เพราะว่าไอ้จะเด็ดน้ำดีนะ เพราะว่าเขาจะมีหู แซ่บ <laughs> มะเขือเทศราชินี โอ้ค่ะ ซุปมะเขือ ม่วนใส่ กินเป็นตะอ้วนตะพีไปหนาเนาะ โดดน้ำนี่ฟ่วงลางเลยพี่น้อง <laughs> มีห่วงอย่างเพื่อนตัว โดดน้ำฟ่วงลาง หรือมัน เอาน้ำมา มันแข็งไข่ใช่หรอ โอ้ยมะเขือเทศ ที่เราไปธุระ ที่เราไปลงยิม ลงออกกำลังกายไปเมืองไอ้ นั่นซอยตะออด ไปคันน็อตคันหยังออกนะพี่น้องเพราะว่าบางอันเราล็อกติดใส่ข้างฝา ไปคันน็อตออก เพราะว่าเวลาเขายกเขามาเขาก็สิได้แบบว่า มายกโหลดจังซั่นนะมายกมาหยังโหลดจะจ้างคนมายกเครื่องออกกำลังกาย คันไว้ จังบ่เสียเวลา กรอบกรอบแซ่บแซ่บ อ้าว <coughs> ดีอากาศดีอยู่แต่ว่าแห่งหนาว หิมะบ่ตก แดดออกแต่อากาศหนาว <laughs> กินบ่หมดไว้กินมื้อแลงอีก กลับมากินอีก มีบักฮุ่งอยู่เครื่องหน่วย ตำบักฮุ่งมื้อแลงพี่น้อง กับซุปบักเขือเก่า อาคิโกะ จะเป็นเด็กน้อยมากๆเลยนะจ๊ะปลาขี้โกนเนี่ย <laughs> กับปลาหวานแดงๆนั่นน่ะ หน้าหนาวนั่งผิงไฟ ผู้เฒ่าเพิ่นก็ปิ้งปลาขี้โกแล้วกับข้าวเหนียวกับปลาหวานเนาะมันบ่ายข้าวก่อนไปโรงเรียน นั่งผิงไฟยามมื้อเช้า ผักชีต้องเฝ้ากิน เดี๋ยวเหลืองก่อน <laughs> ผัก ทางแถวซื้อมาหลายก็กินบ่ทันเลย ปิดไว้ก่อน โอ้แซ่บซุปบักเขือพี่น้องแกงบ่ได้ใส่ปลาถ้าบ้านเฮาก็สิใส่ปลาทูนำเนาะปลาทูบ่มีบ่ได้ซื้อมา ปิดกล้องขอไว้ก่อน พอแล้ว ไปถ้ากินอีกมื้อแลง ยามมื้อเว็นกินได้ส่ำนี้แหละจ้ะ แต่ว่ายามมื้อแลงนี่ ไก่สิหนักยามมื้อแลง กินไปเบิ่งข่าวไปเบิ่งทีวีไปเบิ่งนั่นไป บัดนี้กินข้าวแซ่บ บัดนี้ยามมื้อแลงก็ได้จักเป๊กสองเป๊กเนาะพี่น้อง โอ้ย <coughs> คลิปนี้ก็โดนแล้ว แกก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ไก่แหน่เด้อจ้า ช่องน้อยๆ ของช่องแม่ไก่พาแซ่บจ้า บ๊ายบายจ้า ขอบคุณหลายๆ ค่ะ มื้อแลงมาต่อ